ตอนที่3คัดสรรให้เลิศ วันต่อมา เอาล่ะพลังงานเต็มถังไปลุยงานกันเลย คุณทิวานี่เก่งๆจริงๆนะเจ้าคะ นี่หล่อนอดอยากมาจากไหนไม่ทราบ แล้วเราจะไปหาของ ที่ต้องใช้จากไหนหรอคะ อ๋อ ครูนักมายากลบอกว่าห้างนี้มีร้านขายอุปกรณ์ผ้าไหมอยู่ด้วยนะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ที่ไหนอ่ะ อ้าว งั้นดูแผนที่กันเถอะ นี่ไง อยู่ตรงโซนเอเชียตะวันออกไงล่ะ ทางนู้นเลยเนาะ อยู่นี่สินะ ทางเข้าโซนเอเชียตะวันออก แต่ทางเข้าดูเอเชียแล้วเนาะอุ๊ยป้าอย่างอลังอ่ะ แล้วข้างในจะขนาดไหนเนี่ย ไปกันเถอะ ว้าว โอ้ป้ายไฟเต็มไปหมดเลย ตกแต่งให้ดูเหมือนตลาดตอนกลางคืนเนาะ โอ้ยได้บรรยากาศมากเลยนะคะเนี่ย โอ้แล้วที่นี่น่ะ ห้างแต่ละโซนก็ตกแต่งต่างกันน่ะ ชักอยากเห็นโซนอื่นๆแล้วสินะคะ ไว้หลังจบงานค่อยไปดูกันเนาะ แล้วที่ว่าหายไปไหนเนี่ย เอ๋ ดูเหมือนกำลังจะซื้อของกินอยู่นะคะ ซาลาเปา3ลูกค่ะ จัดไป ก็เพราะยายนี่เป็นหลุมดำหรือไงยะ โอ้ยรีบๆไปทำงานได้แล้ว โอ้ยซาลาเปาของฉัน นี่ไงทุกคน อยู่นี่นี่เอง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับจ้าเด็กๆ คุณครูโจเอล ครูมาทำอะไรที่นี่หรอคะ ครูก็มาให้ความรู้เพิ่มเติมอย่างกับนักเรียนอย่างพวกเธอ เกี่ยวกับการทำเส้นไหมไงล่ะ อ้าว มีผ้าแบบอื่นด้วยหรอคะ ใช่แล้วมีหลากหลายชนิดเลยล่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าชีฟองหรือผ้าเครปหรือผ้าดูพีโอนี่ก็ทำมาจากผ้าไหมทั้งนั้น โห เส้นไหมเล็กๆนี่ทำอะไรได้เยอะนะคะ วิเศษไปเลยใช่ไหมล่ะ ฮ่าฮ่าแต่ว่าไลลาสงสารที่หนอนไหมถูกต้มเอามาเอารังอย่างนี้ หนูนี่อ่อนโยนดีนะเนี่ย ไม่ต้องห่วงหรอก เพราะหนอนที่ถูกต้มไม่ได้ทิ้งให้เสียเปล่าหรอกนะ เอ๋เอาไปทำอะไรหรอคะ เอามาทำอาหารไงล่ะจ๊ะเด็กๆ เอ๊ะคุณป้าคนนี้คือกอกอฮูผู้ดูแลร้านนี้ไงล่ะจ๊ะ ว่าแต่หนอนนั่นกินได้จริงๆหรอคะ ได้สิจ๊ะถึงจะดูไม่น่าทาน แต่รสชาติก็ดีและเต็มไปด้วยคุณค่าทางอาหาร เฮ้ยอร่อยจังอ่ะ confirm เลย เด็กๆลองสักหน่อยไหมอ่าไม่เอาอะค่ะ <laughs> เชิญตามสบายเนอะเดี๋ยวอ้วนจะดูผ้าทางนู้นหน่อย อะไรกันทุกคนไม่รู้จักของอร่อยเหรอ งั้นจานนี้เหมานะป้า เอาเลยจ้า ว่าแต่หนูว่าป้าดูหน้าคุ้นๆ เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าคะ คุ้นมากๆเลยอ่ะ ไม่นี่ หนูจำป้าเป็นดาราในทีวีคนไหนหรือเปล่า ว้าว ได้ของมาเยอะเลยนะคะ แถมคุณป้าของร้านใจดีดูสิให้สีย้อมผ้ามาด้วยยะ แต่เราซื้อผ้าย้อมสำเร็จมาแล้วนะยะ ของแบบนั้นไม่เห็นจำเป็นสักนิดน่ะ คุณมุงดูอะไรกันเยอะแยะน่ะ อ๋อ วันนี้เป็นวันซ้อมใหญ่นะเจ้าค่ะ ได้ข่าวว่าห้าราชาขึ้นเวทีด้วยนะเจ้าค่ะ พูดปุ๊บก็เจอเลยอ่ะ โอ้คนอื่นๆก็เดินด้วยเจ้าค่ะ ซ้อมกัน ซ้อมครบคนแสดงว่ามี5ชุดสินะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทีมนั้นเขาเตรียมตัวมาดีผิดกับคนแถวนี้ มาวิ่งเอาซื้อของวันสุดท้าย เอา ก็ช้าๆได้ ก็ช้าๆจะได้ สวยไง หรอ โถเอ้ยทีมนั้นเน้นคุณภาพไม่ได้เน้นปริมาณ ชุดทีมตะตีแว่นไม่มีทางสู้ชุดทีมเราได้หรอก ชิง เมื่อกี้น่ะ เธอน่ะเมื่อกี้ว่ากียุนโอป้าว่าไงนะตาตีแว่นเหรอ แต่เปล่าฉันไม่ได้ ว่าอะไรเลยจริงๆนะ ไลลาว่าเรารีบไปทำงานกันเถอะค่ะบรรยากาศดูไม่ปลอดภัยเลย ไปก่อเรื่องไม่ก่อเรื่องสักครั้งได้ไหมยะ ขอโทษนะ ที่ต้องมาปั่นงานกับโค้งสุดท้ายแบบนี้เอาเถอะค่ะทีมอื่นๆ ที่ซ้อมใหญ่อยู่ก็มีเยอะนะที่ไม่ซ้อมใหญ่ก็เยอะนะ ดีซะอีกความลับเรื่องชุดเราจะได้ไม่รั่วไหล แต่ว่าทำไมต้องมาทำงานในห้องฉันด้วยแบบนี้ห้องฉันก็รกนะสิยังมีหน้ามากลัวห้องรกอีกเหรอยะ นี่ฉันออกแบบชุดที่เหลือมาให้กันด้วยนะ โอ้ มีให้เลือกด้วย ไหนไหนขอดูหน่อย ว้าย น่ารักจังเลยเจ้าค่ะ สวยทุกชุดเลยเนาะ ฮึ่ๆแบบนี้ทีมเราชนะแน่ ขอแบบนี้ด้วยเนาะ เดี๋ยวอ้วไปเอาอุปกรณ์เองเนาะ ส่วนพวกเราไปฝึกเดินแบบกันเลยเจ้าค่ะ เอาสิ งั้นไลลาจะไปดูด้วยนะคะ เจ้าค่ะ งั้นฉันช่วยเธอออกเลือกชุดตัดแบบก็แล้วกัน งั้นฉันช่วยเย็บผ้านะ หล่อนน่ะอยู่เฉยๆเถอะอย่า ทำไมอ่ะ มาเลือกเพลงประกอบการเดินแบบกันเถอะเจ้าค่ะ งั้นเอาเพลงนี้ก็แล้วกัน จัดไปเจ้าค่ะ ว้าวโพสท่าได้เป๊ะเวอร์เจ้าค่ะ <laughs> ฉันซ้อมมาก่อนแล้ว เพื่อรอวันที่จะได้ใส่ชุดน่ารักน่ารักไงล่ะ สวยงามมากเลยเจ้าค่ะคุณโรซาลี่ เดินต่อเลยค่ะ คึกคืนกันจังอ่ะแหมเสียงดังแบบนี้ เดี๋ยวครูดูแลหอก็มาเอาเรื่องหรอก งั้นฉันไปดูต้นทางให้เอาไหม ไม่ต้องอย่า โถนาซิซ่า เสร็จแล้วเนาะชุดแฟชั่นของทีมพวกเรา อะไรกันไม่ยอมสีหน่อยเหรอ ก็บอกว่าไม่ไงล่ะ โถเอ้ย จริงสิ ผ้าพันคอ เรื่องนั้นวางใจได้เลย รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ก็แยกย้ายไปพักผ่อนกันเถอะเนอะ งั้นมาช่วยกันเก็บของก่อนเถอะ เจ้าค่ะ ไม่เป็นไร ไว้เดี๋ยวละฉันจัดการให้เอง ทุกคนเหนื่อยมาทั้งวันแล้วกลับไปพักผ่อนเถอะ ให้เธอจัดการเนี่ยนะ จะดีเหรอ ไม่เอาน่าไว้ใจกันหน่อยเซ นั่นสิคะ แค่นี้คงไม่เป็นอะไรหรอก ที่ว่าจัดการได้อยู่แล้วค่ะ นะ งั้นอย่าทำให้ข้าวของเสียหายล่ะ รับทราบ รับทราบเจ้าค่ะ งั้นพวกเรากลับก่อนนะ โชคดีจ้ะทุกคน ที่ว่าอย่าลืมพักผ่อนนะคะ จ้าขอบใจมากนะไลลา <laughs> ฉันอยากให้ถึงวันงานพรุ่งนี้จริงๆ แล้วจะได้เห็น แล้วนายจะต้องตะลึงกับแฟชั่นโชว์ของทีมฉันตาตี่แว่น ฮัชชิว ไม่สบายหรือเปล่ากียุน แหมฉันว่าเป็นคนคิดถึงมากกว่ามั้ง